ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันอีกครั้งนะครับวันนี้เป็นการทำให้ดูการทำดัมนะครับของเจ้าล็อกกี้คันนี้นะครับ อันนี้คือวันที่หกนะครับวันที่หกเรา ใส่ไปได้เพิ่มก็คือ เนี่ยครับ แผงข้างใส่เรียบร้อยนะครับแผงข้าง แผงข้างนี้ใส่แล้วครับ เชื่อมพวกนี้เชื่อมแน่นหมดแล้วครับ เชื่อมอย่างนี้เลย นะครับเราเชื่อม แบบนี้เลยครับ ใส่แผงข้างไปแล้วนะครับ เหลือ แต่พวกพื้นกระบะยังไม่เชื่อมแน่นนะครับ นะครับ ข้างใส่แล้วเนี่ย แล้วก็กำลังทำไอ้ เจ้าฝาท้ายอยู่นะครับ กำลังทำฝาท้ายอยู่ ได้สองข้างนะครับเนี่ย ได้สองข้างเนี่ยฝาท้ายครับเนี่ยช่างกำลังทำอยู่นะครับ ฝาท้าย ฝาท้ายนี่เป็นเหล็กรางหนาหน้าสามนะครับ แล้วก็ เอาแผ่นมาปิดครับแล้วก็ทำฝาเปิดแบบเปิดข้างนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนที่เสร็จแล้วอีกทีนึงนะครับตอนยกขึ้นแล้ว คิดว่าพรุ่งนี้อาจจะน่าจะได้ยกขึ้นไปแล้วครับ ก็เหลือแผงหน้า แล้วก็ทำระบบพวกเปิดปิดฝาท้ายครับ ใกล้แล้วครับ ก็เหลือเก็บรายละเอียดน่าจะประมาณสิบกว่าวันสิบนิด ก็น่าจะเสร็จแล้วครับคันนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้ชมเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ